ค่าแห่งความเป็นคน ห้วงแห่งสารวัตรกว้างใหญ่หาที่สุดไม่ได้ ไม่มีเบื้องต้น ไม่มีท่ามกลาง ไม่มีเบื้องปลาย มีแต่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ไร้ที่ยึดที่เกาะ ทนทุกข์ทรมาน เวียนเกิดเวียนตาย จนกระดูกของสัตว์ตนนั้นตั้งแต่ชาติแรกจนบัดนี้ ถ้าจะเอามากองรวมกันก็ยังสูงกว่าภูเขา ถ้าจะเอาน้ำตาของสัตว์ตัวนั้นมารวมกันตั้งแต่ชาติแรกจนบัดนี้ก็ย่อมได้มากกว่าน้ำในมหาสมุทรเสียอีก สัตว์เหล่านั้นเมื่อสะสมบุญคือความดีมากเข้า มีธรรมสัญญาเข้าครองใจ มีสติระลึกได้ ระวังตัวอยู่ก็ได้เกิดเป็นมนุษย์ เมื่อเป็นมนุษย์ได้ก็นับว่าเป็นสัตว์ที่ประเสริฐกว่าสัตว์ทั้งหลาย มีความทุกข์น้อยกว่า มีความสบายมากกว่าสัตว์ทั้งหลาย แต่ถึงอย่างไรเขาก็ยังเป็นสัตว์ ไม่ควรทะนงตนว่าดีแล้ว ไม่ควรมีทิฏฐิคิดว่าจะยั่งยืน มนุษย์บางพวกที่เห็นโทษแห่งการทำชั่วว่าจะก่อให้เกิดความทุกข์ในภายหลัง และจะดึงตัวเองให้ตกต่ำทำลายฐานะความเป็นอยู่อย่างมนุษย์ให้กลับไปเป็นสัตว์นรก สัตว์เดรัจฉานอีก มนุษย์จำพวกนี้ก็จะหวงแหนถนอมตัว รักษาค่าแห่งความเป็นคนไว้ ไม่ยอมเผลอกายเผลอใจไปทำความชั่ว พยายามจะสร้างสมความดีต่อไป เพื่อที่ตัวของตัวจะได้เจริญยิ่งขึ้น พัฒนาจิตใจให้เป็นทิพย์ มีความเป็นอยู่อย่างเทวดา ทั้งที่ยังเป็นมนุษย์อยู่ ด้วยการให้ทาน แบ่งปันซึ่งทรัพย์สิน ความรู้และอภัยให้กันและกัน ดำรงตัวอยู่ในศีลในสัตว์ ไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น ประกอบด้วยกุศลกรรมบทพร้อม แม้กระทั่งหิริโอตปะ อันเป็นเทวธรรมก็เจริญไว้มิได้ขาด ยิ่งกว่านั้น มนุษย์บางพวกยังปรารภความเพียรยิ่งขึ้น เพราะเกรงบาปกรรมในอดีตจะตามทัน สู้อดกลั้นอดทน หวานอมขมกลืน ไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย ประพฤติพรหมจรรย์ เผาผลาญกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในสันดานไม่ให้ทำเหตุ สู้เจริญพรหมวิหาร แผ่เมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาเป็นนิจ มีความเป็นอยู่ประดุจพรหม จะอย่างไรก็ตาม เขาก็หาพ้นความแก่ ความเจ็บ ความตายและความทุกข์ไม่ นับกาลนานแสนนาน นานเป็นกับเป็นกัน นานจนคำนวณไม่ได้ นานจนปานว่าน้ำตาของมนุษย์จะหลั่งลงท่วมโลก จึงมีบุรุษเจ้าปัญญาสักคน รู้จักหาทางรอดพ้นไปจากวัฏฏะอันไม่มีที่สิ้นสุดนี้ บุรุษผู้นี้ช่างมีน้ำใจเอื้ออารีอย่างเหลือหลาย นอกจากจะอาศัยกำลังสติปัญญาพาตนไปพ้นโลกได้ ยังชี้ทางให้บุรุษอื่นรอดตามไปด้วย บุรุษผู้ชี้ทางรอดผู้นี้จึงได้มีชื่อว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทีปของสากลจักรวาล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เสด็จมาแล้วก็ผ่านไป พร้อมรื้อขนเวไนยสัตว์ไปด้วย ครั้งละเป็นจักรวาลจักรวาลคือประมาณไม่ได้ จำนวนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เสด็จผ่านไปแล้วในอดีตก็มากมายนัก อุปมาว่ามิน้อยกว่าเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรทั้งสี่ แต่ถึงกระนั้นก็ตาม ก็ยังมีสัตว์อีกมากมายคำนวณไม่ได้เช่นกันว่าประมาณสักเท่าใด ยังเวียนเกิดเวียนตาย ทนทุกเวทนาติดตามสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปไม่ได้ สัตว์เหล่านี้บางพวกยังอยู่ในนรก บางพวกยังเป็นสัตว์เดรัจฉาน บางพวกยังเป็นเปรต บางพวกยังเป็นอสุรกาย บางพวกได้เป็นมนุษย์แล้วนับว่าก็โชคดีมาก บางพวกเป็นเทวดา พรหมอรูปพรหม สัตว์เหล่านี้กำลังหาที่ยึดที่เกาะ หาที่พึ่งอยู่ทั้งสิ้น แต่ก็หาไม่ได้ บางพวกหาได้แล้วก็ทิ้งเสียไม่รู้จักค่าประดุจว่าไก่ได้พลอย หาเป็นประโยชน์ไม่ ในจำนวนสัตวโลกเหล่านี้ นับว่ามนุษย์ประเสริฐสุด ได้ตะเกียกตะกายหนีร้อนมาพึ่งเย็นได้ไกลกว่าสัตว์อื่น นับว่าชีวิตของเขามีค่าแล้ว ไม่ใช่ไร้ค่าเช่นมดปลวก ไม่ใช่ไร้ค่าเช่นกิ้งกือไส้เดือน แต่ถึงกระนั้นเขาส่วนมากก็ยังไม่รู้จักค่าของตัวเอง ยังคิดที่จะทำตนเองให้เลวเหมือนสัตว์ต่ำๆเหล่านั้นอีก เขายังพยายามดื่มสุราเพื่อฆ่าความเป็นคนทิ้ง เขาลืมไปว่า ค่าของคนอยู่ที่ปัญญา เมื่อสุราทอนปัญญาเสียแล้ว ความเป็นคนจะอยู่ที่ตรงไหน เขาพยายามที่จะเสพกามให้มาก เพื่อจะเร่งผลิตลูกโง่ๆออกมาให้ท่วมโลก ลูกของเขาเหล่านั้นหน้าตาคงเหมือนคนเท่านั้น แล้วในที่สุดธรรมสัญญา ปัญญารู้ผิดชอบก็ขาดลอยถอยกลับเป็นสัตว์อีกตามเดิม น่าเสียดายที่เขาไม่รู้ค่าของความเป็นคน เขาทำลายความเป็นคนไปเสียแล้ว เขากลายเป็นสัตว์เสียแล้ว โอกาสจะได้เกิดเป็นคนมีอีกน้อยเสียแล้ว สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสอุปมาไว้ว่า มีเต่าตาบอดตัวหนึ่ง หลงดำผุดดำว่ายอยู่ในมหาสมุทร ย่อมหาโอกาสยากเหลือเกิน ที่จะโผล่ขึ้นมายังผิวน้ำแล้วเข้าในแอกเกวียน ซึ่งลอยอยู่เล่มเดียวในมหาสมุทรพอดี แต่โอกาสของมนุษย์ที่ทำลายค่าแห่งความเป็นคนตกไปในอบายภูมิ จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่อีกนั้นนับว่ายากมากกว่านัก เรื่องสั้นแต่ละเรื่องที่รวบรวมมาหวังให้ผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาได้ช่วยกันถนอมค่าแห่งความเป็นคนของตนไว้ แม้จะยังไม่สามารถละสงสารได้ในชาตินี้ แต่รอท่าพระผู้มีพระภาคองค์ต่อไป เสด็จมาเปิดดวงตาให้เห็นธรรม เกาะชายผ้าเหลืองของพระองค์ไปได้บ้างก็ยังดี และนี่คือที่มาของค่าแห่งความเป็นคน